สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะต้องบอกว่าอ่าผมไปได้องค์นี้มานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพี่นะ อ่าต้องบอกว่าเป็นพระที่ สวยอีกองค์หนึ่งนะครับพี่นะเป็นพระที่สวยเก่าอีกองค์หนึ่งอ่าต้องบอกก่อนว่าเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้มานะครับแต่ยังเป็นสภาพที่สวยคลาสสิกเลยนะครับพี่ๆนะสภาพแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะสภาพแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับอ่ะก่อนจะไปรับชมนะก็ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจอ่ะดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผมมามามาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะอ่า ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับหรืออ่าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่านี่เลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับ ใบหน้านะครับอ่าพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนี่ดูง่ายแยกง่ายนะพี่นะอ่าเราจะสังเกตเห็นไหมมุม มุมสองข้างนี้ เขาจะเป็นลักษณะแบบเจดีย์ขึ้นไปเลยนะพี่นะเห็นไหมตรงเลยนะครับนี่ถ้าเราวัดนะครับนี่เราวัด เห็นไหม เห็นไหม ตรงขึ้นไปเลยนะครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมตรงเป็นทรงเจดีย์เลยนะพี่นะอ่าใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมนะพี่นะตรงนี้เขาจะมี อ่าเขาจะมีเป็นร่องชายจีวรที่ลงไปนะพี่นะเห็นไหมตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นร่องเท้าร่องหน้าแข้งนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่ อ่าแต่เนื่องด้วยว่าพระเขาผ่านการใช้มานะครับอ่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแต่บอกเลยว่าองค์นี้สวยคลาสสิกนะครับ องค์นี้นะครับไอ้ฐานนะครับฐานนะครับฐานก็จะคล้ายๆอ่า เรือนะครับคล้ายๆหัวเรือนะครับตรงนี้จะกระดกขึ้นนะพี่นะเห็นไหม กระดกขึ้นตรงนี้ก็ฐานชั้นที่สองก็จะคล้ายๆอ่า หัวลูกศรนะครับ ฐานชั้นที่สามก็นี่ปลายจะแหลมนะครับนี่เห็นไหม อ่านี่เลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆนะผมขออนุญาตบอกราคาก่อนเลยนะครับองค์นี้เอาไป แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจก็ค่อยทักมานะครับค่อยทักมานะพี่ๆนะองค์นี้เอาไป แปดพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวผมแกะให้ดูพี่กรอบนะครับเป็นกรอบนะครับเป็นกรอบชุบนะครับเป็นกรอบ อ่าชุบไมคอนนะครับนี่ครับ คือต้องบอกว่าพระชาวบ้านบะชาวบ้านนะครับเขาก็ไปซื้อกรอบแบบนี้มาใส่นะพี่นะ อ่าดูด้านหลังพี่เห็นไหมด้านหลังก็จะมีรอยปริรอยแยะรอยแยกเห็นไหมพี่เห็นไหม อ่านี่ครับนี่ ดูมวลสารนี่ครับพี่ๆเห็นไหมมวลสารโอ้โหนี่องค์นี้บอกเลยว่าจัดจ้านมากพี่จัดจ้านจริงๆนะครับนี่ เห็นไหมดูรอยยุบรอยโพรงของมวลสารพี่แล้วดูผิวพรรณเห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับพี่ๆนะอ่ะเดี๋ยวมาแกะให้ชมนะครับแป๊บหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับ อ่าเขาจะมีเดือยตรงนี้นะพี่นะมีเดือยตรงนี้แกะง่ายกรอบแบบนี้ครับ บอกเลยว่าแกะง่ายนะครับกรอบแบบนี้นะครับพี่ ฟ้าบเห็นไหมนะ บอกเลยว่ากรอบแบบนี้แกะง่ายนะพี่นะแกะง่าย แกะง่ายนะครับแกะง่ายอ่า ครับออกมาแล้วนะครับพี่ๆนะมามา มาชมกันเลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับองค์นี้นะครับเอาไป แปดพันห้าร้อย บาทพี่ แปดพันห้าร้อย บาทเก่าๆแบบนี้นะครับพี่โอ้โห สวยคลาสสิกได้ใจเลยนะพี่นะเห็นไหม อ่าพี่ๆส่องดูเนื้อแล้วกันนะครับนี่เห็นไหมเนื้อเนื้อหาเขานะครับเห็นไหม ดูความเก่าพี่เห็นไหม เห็นไหมขนาดซอกรักแร้นะครับสองข้างลึกเลยนะครับพี่ๆนะ พระนี่พิมพ์ยังคมชัดลึกนะครับพิมพ์ยังคมชัดลึกนะครับพี่ๆนะ อ่า ทุกอย่างนะครับก็ต้องสึกไปกันตามกาลเวลานะพี่ๆ พระผ่านการใช้ก็จะ เป็นสภาพประมาณนี้นะครับใช้เยอะถ้าใช้เยอะบุก อ่าบุกป่าฝ่าดงบุกป่าฝ่าฟันเยอะก็จะสึกไปกว่านี้นะพี่ๆนะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยคลาสสิกอ่าดูนะครับพี่ๆนะเห็นไหม เห็นมวลสารเนื้อหาไหมครับ พี่ๆเห็นมวลสารเนื้อหาไหมครับนี่ อ่านะครับเห็นไหม เห็นไหมครับดูนะครับเป็นก้อนๆเลยนะพี่ๆนะแล้วรอย ยุบรอยแยะรอยย่นเห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับผม อ่าไล่ๆให้ดูนะพี่ๆนะ นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหลังกันองค์นี้เอาไป แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีราคาในใจนะครับมีราคาในใจบอกมาเลยนะพี่นะ อ่าลูกค้าผมนะครับส่วนใหญ่นะครับพี่ๆเขาน่ารักทุกคนนะครับ พี่ๆน่ารักทุกคนนะครับก็มีราคาในใจเขาก็ยิงราคามาเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูเห็นไหมครับมีรอยเห็นไหมคล้ายๆก้านธูปนะครับหลุดล่อนออกไปเห็นไหมมวลสาร แล้วมีรอยรูเข็มพรุนทั้งหลังเลยนะพี่นะเห็นไหม อ่านี่ครับนี่ เห็นไหมรอยปริๆเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ โอ้โห องค์นี้นะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มสุดๆนะพี่นะ กับราคานี้นะครับดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับพิมพ์ทรงเจดีย์ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซมนะครับอ่า ล้วนแล้วแต่หายากทุกองค์นะครับพี่ล้วนแล้วแต่หายากทุกองค์นะครับพี่ อ่าบอกเลยว่าพิมพ์ทรงเจดีย์ก็ความสวยงามก็รองจากพิมพ์ใหญ่เลยนะครับพิมพ์ทรงเจดีย์เนี่ย ลองเป็นความสวยงามนี่รองจากพิมพ์ใหญ่เลยนะพี่ๆนะ อ่าดูด้านข้างนะครับเห็นไหมด้านข้าง ด้านข้างก็ตัดเรียบร้อยพี่เห็นไหม อ่าด้านข้างเนี่ยตัดเรียบร้อยสวยงามนะครับเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้ยังมีขอบนะเห็นเป็นขอบขอบอ่าเส้นบังคับพิมพ์นะอ่า เห็นไหมครับด้านข้างครับโอ้โห องค์นี้นะครับพี่ๆนะรีบทักมาเลยพี่บอกเลยนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับพี่เห็นไหม เก่าๆแบบนี้พี่ไม่ได้หามาง่ายๆนะครับพี่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มานะพี่นะจะจะเป็นสภาพแบบสวยคลาสสิกขนาดนี้นะพี่ อ่าองค์นี้นะครับเอาไป แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะอ่าพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจก็ สามารถทักมาเลยนะครับพี่โทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับพี่ๆนะอ่านี่ครับเห็นไหม โอ้โหพี่จ๋าแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยความคลาสสิกพี่ พี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือจุดเสน่ห์เลยนะครับพระนะครับนี่ถ้ามีแบบนี้นะเป็นเสน่ห์เลยนะพี่ผมบอกเลยว่ามีแบบ เป็นพระที่มีเสน่ห์มากคงเนี้ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมมีรอย ย่นย่นรอยพรุนๆของมวลสารนะเป็นโพรงนะครับเห็นไหมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นพระมีเสน่ห์นะครับนี่เห็นไหม อ่าเป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับใส่แขวนคอขึ้นคอก็สบายเลยนะครับมีเสน่ห์ดูสวยงามเลยนะพี่ๆนะอ่าองค์นี้นะครับเอาไป แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆ แปดพันห้าร้อย บาทครับผมอ่า ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ